ไม่อยากโดนโกงจากการซื้อขายมอเตอร์ไซค์นะครับผมฟังทางนี้ก่อนเลยนะฮะเรารับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูงด้วยนะครับจากร้าน WOLFPER Bike นะครับผมนะไปถึงที่มีพนักงานของเรานะครับเตรียมเอกสารทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับรถทุกคันเนี่ยมันมีเล่มเขียวถูกไหมครับเอกสารราชการทุกอย่างก็จะเป็นของลูกค้าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เอกสารจะต้องรัดกุมจะต้องมีลายเซ็นที่ถูกต้องจะต้องมีการเขียนกำกับที่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเรามีทีมงานของเราไปดูแลคุณถึงหน้าบ้านในการซื้อและการขายนะครับผมเพราะฉะนั้นสบายใจได้แน่นอนนะฮะเวลาจะขายรถทั้งทีไม่ใช่นึกจะขายใครก็ขายได้บางทีขายไปแล้วอาจจะเกิดความพะวงใจอาจเกิดความกังวลใจก็ได้ถูกไหมครับผมเรามีทีมงานของเราไปดูแลให้ถึงหน้าบ้านและนี่ครับคือผลลัพธ์ครับคุณผู้ชมนี่คือลูกค้าที่ขายมาในสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะครับอันนี้ให้ดูก่อนนะฮะว่ามีรถคันเข้ากันมากมายขนาดนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งซื้อทั้งขายสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมมีการ service มีบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมนะฮะคอยติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ WOLFPER Bike นะฮะวันนี้มาพบกับ Vespa Primavera 150 i7 ปี 2024 นะฮะตัวนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ 2,000 โลเท่านั้นนะครับแล้วก็ของแต่งจัดเต็มมากๆคันนี้นะฮะมีเจ้าของทั้งหมดใน2มือเท่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าจะบอกว่ามือแรกเนี่ยซื้อรถเปล่าๆเพียวๆนะครับแต่คนที่2เนี่ยซื้อมาวิ่งยังไม่ถึง1,000 โลเลยนะครับแต่งจัดเต็มของแต่งที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนี้เป็นของใหม่มือหนึ่งที่เพิ่งมาใส่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิวหน้านะฮะของ Vespa แท้ 7,000 กว่าบาทนะครับผมประมาณ 7,000 กล่องหลังนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับประมาณ 7,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับผม2อย่างนี้ 14,000 ไปแล้วนะฮะแล้วยังมีกล้องรอบคันกล้องหน้าหลังนะครับผมมีมาพร้อมจอตัวนี้ดูงานดีน่าจะแพงด้วยนะครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้น่าจะหลายตังค์เลยนะฮะแล้วก็ยังไม่จบครับคุณผู้ชมครับโช้คหน้าหลัง Profender นะครับอันนี้ซีรีส์ X ด้วยนะก็คือตัวท็อปของเขาเลยนะหน้าหลังนะครับผมโอ้โหตรงนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องมีประมาณ 20,000 ได้โดยประมาณนะครับตีคร่าวๆนะฮะอันนี้ 20,000 อันนี้10,000 กว่านะครับ 30,000 กว่าอ่ะตีรวมบวก กล้องหน้าหลังนะครับผมให้ประมาณ 40,000 รวมตะแกรงด้วยอ่ะนี่นะฮะนี่ตะแกรงหน้ามีอีกด้วยนะฮะ เรียกว่าของแต่งจัดเต็มประมาณ 40,000 บาทนะครับแต่ถ้าเราดูยิบย่อยมันยังไม่จบนะคุณผู้ชมที่แขวนแกงงาน CNC Vespa แท้นะครับตรงนี้น่าจะเป็นพันและนี่ฮะที่วางเท้าโอ้โหงานแน่นมากคุณผู้ชม งานมันไม่แบบว่าไม่ก๊อกแก๊กอะเนี่ยมันแทบจะไม่มีระยะฟรีเลยนะเนี่ย fitting ดีมากๆนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็นพันเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เบาะสวยมากๆนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจเบาะเดิมแท้หรือเปล่านะครับแต่สวยแบบเนี๊ยบมากนะฮะ ไม่แน่ใจผมเคยเห็นแต่อีกแบบหนึ่งแต่อันเนี้ยอาจจะทำใหม่หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะข้อมูลตรงนี้ไม่ชัวร์จริงๆนะครับแต่งานเนี้ยบเนี้ยบจริงๆนะครับเบาะเดิมโรงงานนะฮะโหขาวสะอาดเลยนะครับนี่กุญแจ master กุญแจสำรองมีให้นะครับ book service มีให้นะครับและนี่ครับเราพามาดูใต้ท้องกันเป็นไงคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า WOLFPER Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม ก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ID Line นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วกดเลือกค้นหา มีให้เลือก2อย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ID Line นะครับผมคุณแค่พิมพ์ at นะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย W635 แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
เดี๋ยวส่องเข้าไปข้างใต้เลยนี่ฮะ mark เดิมอยู่ครบทุกจุดกิ๊บล็อกเดิมอยู่ครบหมดเลยนะฮะสวยใสใหม่กิ๊บสีไม่เคยทำเห็นไหมครับเนี่ยสีเดิมโรงงานหมดเลยนะครับให้ดูยันใต้ท้องนะฮะชัดๆกันไปเลยนะคุณผู้ชมนี่มีกล้องด้านหลังนะครับเห็นไหมฮะปึ๊บนี่กล้องด้านหลังแล้วก็กล้องด้านหน้าจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ไปลองเล่นนะเรื่องกล้องเนี่ยผมไม่เก่งจริงๆนะครับผมแต่ใช้งานได้นะฮะก็ไปลองเล่นกันดูนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับก็คือไฟท้ายก็จะเป็นตัว LED แบบนี้นะครับเครื่องยนต์ i7 นะครับมาพร้อมกับระบบ ABS ด้วยยางหน้าหลังใส่ของ Pirelli เนี่ยฮะถ้าดูแบบยิบยิบย่อยๆเนี่ยพวกแบบตีนเป็ดนะครับที่วางเท้านะฮะหรือว่าจะเป็นตะขอเกี่ยวนะครับยางหน้าหลัง Pirelli อีกต้องเท่าไหร่นะครับเผลอๆเนี่ยมีอีกรวมๆประมาณ10,000ด้วยนะฮะรวมๆไปเสร็จแล้วของแต่งของอะไรพวกนี้น่าจะราวๆ 50,000 โอ้โหถ้าตีก็ตีเป็นครึ่งแสนได้เลยนะครับเกือบๆประมาณนั้นนะฮะเรียกว่าบอกได้เลยว่าของแต่งจัดเต็มใครที่หาอยู่แล้วรถวิ่งน้อยอย่างนี้นะไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่าเราจะขายแบบรถราคาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะครับจับถ้อยเสียให้ดูเครื่องเย็นๆแบบนี้นะฮะมาสตาร์ทรถกันดีกว่าแล้วตัวนี้เป็นจอใหม่แล้วด้วยนะหรือที่แบบชอบเรียกกันว่าจอ TFT นะครับก็คือจะเป็นแบบออกแนวแบบสีดำพื้นดำตัวอักษรขาวนะครับเป็นกึ่งสีหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นี่แต่ที่ทีเด็ดเลยคือจอนี้ครับคุณผู้ชมบอกความเร็วโอ้บอกมีเข็มทิศมีอะไรด้วยนะฮะอันนี้ต้องไปลองเล่นดูนะครับอันนี้ใช่ระบบแบบ GPS อะไรพวกนี้หรือเปล่านะฮะมีต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยเนาะโอ้อย่างแจ๋วนะครับ พวกแบบ cockpit control ต่างๆ controller ต่างๆนะครับยังสวยงามคมชัดนะครับมาลองสตาร์ทรถกัน อ๋อ ขออภัยนะครับ ปึ๊บลืมดันสวิตช์ off run นี่สวิตช์ off run อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับผมควันขาวมีไหมมาดูกัน รถขยื่นเลยนะฮะควันขาวไม่มีนะบิดเป็นมานะครับ นี่โอ้โห นุ่มอ่ะนุ่มมากๆคุณผู้ชม 2,000 โลแท้แน่นอนนะฮะแล้วนี่ครับ ABS กระพริบอันนี้คือปกติรถยุโรปกับรถญี่ปุ่นไม่เหมือนกันนะครับรถญี่ปุ่นเนี่ยมันจะติดค้างพอเราขับไป10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะดับไปแต่รถยุโรปนะครับมันจะติดกระพริบแบบนี้พอเราขับไปมันถึงจะดับไปพอเราเบรกปุ๊บมันก็จะกลับมากระพริบแบบนี้ว่าฉัน standby อยู่นะอะไรประมาณนี้ล้อแม็กพวกนี้เป็นลายใหม่นะครับผมโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปลองวิ่งอะไรพวกนี้นะครับก็นุ่มตามสไตล์เวสป้านะครับไฟหน้านะฮะเป็น LED นี่เปิดไฟพาร์ทได้นะครับแล้วก็เปิดค้างแบบนี้ก็ได้นะครับผมนุ่มนวลชวนฝันแล้ว body โลหะแข็งแรงนะครับผมทนทานเนี่ย เป็นโลหะสีเดิมโรงงานทุกชิ้นคุณผู้ชมสวยมากตัวนี้มันเป็นออกแนวเขียวมิ้นท์นะแต่วันนี้โดนแดดเนี่ยมันก็เลยแบบดูแบบสะท้อนสว่างมากๆนะครับผมออกแบบเป็นเขียวมิ้นท์อ่อนๆสว่างๆพาสเทลสุดๆสีแบบนี้นะคุณผู้ชมตัดกับสีดำด้วยเนี่ยผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะบอกได้เลยว่าขี่ไปไหนก็มีเสน่ห์แน่นอนระบบไฟเรามาดูระบบไฟเลี้ยวกันหน่อยดีกว่านะครับไฟเลี้ยวนี่ครับเป็น LED ติดครบนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะไฟท้ายก็ติดไฟเบรกก็มานี่ฮะมีครบหมดนะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาครบทั้งหมดนะฮะนี่เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดับเครื่องกันหน่อยดีกว่าจะได้คุยกันเรื่องราคากันนะครับปึ๊บ ดับด้วยสวิตช์ off run นี่ไหนๆมีแล้วลองใช้สักหน่อยนะครับผมอ่ะแล้วก็คลายกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ปี 2024 ใหม่จัดรถมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย 139,900 บาทนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านด้วยนะครับใครจะบวกใครจะลบอะไรยังไงอันนี้ต้องไปหากันดูนะฮะแต่ว่าอันนี้เอาตาม Official เลยนะอันนี้ไม่ได้แบบมีราคาบวกหรืออะไรนะครับราคาตาม Official ของบริษัทเลยนะครับผม 139,900 บาทนะฮะโอ้แอบเห็นตรงนี้นิดนึงนะมีแบบปุ่มโทรมีปุ่มถ่ายรูปมีอะไรด้วยนะอันนี้ต้องไปลองเล่นจริงๆนะผมว่าน่าจะมีประโยชน์เยอะนะครับอ่ะโอเคนะฮะแต่เราไม่ขายราคานั้นครับของแต่งอีกประมาณ 4-5 หมื่นเนี่ยเราก็ไม่ขายราคานั้นนะครับเราขายแค่เพียง 99,900 บาทเท่านั้นพอครับคุณผู้ชม 99,900 บาทราคานี้ให้เร็วให้ไวบอกเลยครับว่าช้าอดแน่นอนนะฮะอย่าเทียบกับพวก 70,000 กว่าบาท 79,000 89,000 แล้วแบบปี 21ปี 20 อะไรประมาณนั้นนะครับไม่เหมือนกันนะครับผมเอาง่ายๆถ้าตัวนี้เป็นปี 21 ปี 20 แล้วของแต่งขนาดนี้จะขายราคานี้ก็ยังไม่ผิดเลยถูกไหมฮะเพราะขึ้นมาจากรถเดิมๆแค่หมื่นเดียวเท่านั้นนะครับแต่นี่คือปี 24 ตัวใหม่ล่าสุดจอแบบใหม่มีกล้องมีกล่องมีชิวนะครับของแท้เนี่ยมันแพงมากเลยนะ 6,800 กว่าบาทเงี้ยผมก็ตีเป็น 7,000 นะฮะคร่าวๆจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับตะแกรงหน้าอีกนะครับผมยางหน้าหลัง Pirelli โช้คหน้าหลัง Profender Series X นะครับผมเรียกว่าจัดเต็มจริงๆของแต่งคันนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มสุดของปีนี้ที่เคยเปิดมานะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดมาไม่กี่วัน <laughs> หยอกๆนะครับผมรับปีใหม่ใช้ของใหม่ๆใช้ของดีๆไปเลยนะครับผมจะได้เฮงตลอดปีนะฮะอ่ะ 99,900 บาทช้าอดแน่นอนโทรมาได้ที่ 064-636-3635 064-636-3635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดนะครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike นะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงไปถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆเลยนะครับผมนะแล้วก็สำหรับใครที่กังวลเรื่องมิจฉาชีพนะฮะจะขายรถทั้งทีก็กังวลว่าเอกสารเนี่ยจะไปตกอยู่ในมือมิจฉาชีพ WOLFPER Bike เรามีทีมงานของเราไปถึงที่นะฮะให้เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้แน่นอนระบบปิดครับผมนะโอเคนะครับจะซื้อจะขายอย่าลืมแอดไลน์ @w635 WOLFPER Bike นะครับผมครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม